สวัสดีครับทุกคนผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์นะครับ ที่ผมดูจบแบบทรมานตัวเองมาก <laughs> คือดูแล้วก็รู้สึกว่าดูอะไรอยู่วะเนี่ยนะครับ ก็ดูจนจบนะ แล้วก็เอามาคุยกันหลังดูจบนะครับสำหรับซีรีส์ในตระกูล Star Wars นะครับ ในชื่อเรื่องว่า The Acolyte ตามชื่อเรื่องเลยนะครับ The Acolyte นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ Pupil นะ มันเป็นเหมือนกับเป็นศิษย์นะครับ ไอเอามาเข้าใจเอาตอนแบบตอนจบแล้วว่า อ๋อ ไอเบื้องหลังความต้องการของไอไคเมียของไอตัวร้ายอะไรเงี้ย มันต้องการที่แบบอยากจะมีสิทธิ์บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เริ่มเข้าใจอะไรต่างๆนานา แต่ว่าเข้าใจก็แบบงงๆอยู่นะครับ ตอนที่ผมดูตั้งแต่ตอนแรกๆนะ
I trained her.
ก็ มันก็เฉลยเร็ว นะครับ ตอนแรกก็เราก็คิดว่า อ๋อ โอชาเนี่ยเป็นคนที่ไล่ฆ่า
Now she is a student of the dark side,
พวกเจ ไดทุกคนใช่ไหมครับ
an acolyte.
แล้วสรุป อ๋อ ไม่ใช่ สรุปเป็นเม เมก็คือเป็นเหมือนฝาแฝดนะครับ
You carry a Jedi weapon.
แล้วก็ เป็นแบบเข้าฝ่ายมืดอะไรประมาณนั้น แล้วตอนหลังก็มาเฉลยอี กว่าอ่า
But you are no Jedi.
โอเค มันเป็นเวทมนต์นะครับ เพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นลูกหลานของ อ่า วิช นะ ครับ พวกแบบแม่มดนะประมาณนั้น
It's time to face the past.
ซึ่งก่อนหน้านี้ คือดู Star Wars มาแล้วก็แบบ
I sense this is only a small part
ฮะ
of a larger plan.
มันมี มันมีแม่มดด้วยเหรอวะ ผมไม่รู้ ไม่จำ ไม่ได้มีแม่มดด้วยเหรอ
Destiny is not decided for you by an anonymous force.
ก็ไม่รู้ว่าเขียนขึ้นมาเองหรือเปล่านะครับ แล้วแม่มดพวกเนี้ยก็ สามารถใช้ Force ได้นะครับ
If you want to pull the thread
แล้วก็มีการแบบ
and change everything,
เข้าไปในหัวได้สะกดจิต หรือแม้แต่ เข้าไป ใน
then pull it.
แบบหัวของเจไดอ่ะ คิดดูว่าเจไดนี่ฝึกฝนมาขนาดไหนก็ถูกเข้าไปในหัวได้นะครับ แล้ว
The fall of the Jedi Order
อ่ะ เราก็มารู้ว่าโอเค ตอนที่เรา ดูมาครั้งแรกก็คือ
won't be a tragedy.
อ่ะ โอเค เม ย์คือคนไม่ดี
It will be a liberation
โอชาคนดี
for the Force.
นะครับแล้วก็ Master Sol ของเรานะครับ อีจุงแจเนี่ยก็เหมือนเป็น เป็นตัวหลักของเรื่องนะครับ
Close your eyes.
แต่เราก็ยังหาแรงจูงใจไม่ได้ว่าทำไมเมย์มันต้องฆ่าทุกคนวะนะครับ ก็ไม่เคลียร์นะ
Your eyes
แล้วมันก็มีเพื่อนคนนึงแบบว่า คนที่
can deceive you.
คอยช่วยเหลืออะไรต่างๆนะ ชื่อไคเมีย สุดท้ายก็มารู้ว่าไคเมียเนี่ยมันเป็น ตัว
You must not trust them.
บงการอยู่เบื้องหลังอีกทีนึงนะครับ แล้วไอ้ไคเมียเนี่ยก็มีหัวหน้าอีกทีนึง เป็นแบบ Sith Lord สักคน นึงนะครับ
Tell me what comes into your mind.
ที่ มาโผล่มาจากต้นไม้อะมืดๆนะครับ ก็โผล่มาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าไคเมียเนี่ยเป็น
Life.
อ่าลูกศิษย์ของเวเนสตานะครับ เป็น
I see fire.
คนที่เป็นเจไดหัวโล้นนะผู้หญิงอ่ะ ซึ่งตอนแรกเราก็งงว่า เอ๊ะ เขาเป็นใครมาจากไหน ทำไมมันถึงสามารถใช้ Force ได้เก่งกาจใช้ดาบนู่นนี่นั่น แต่ว่ามันไม่มี master เป็นเจไดจริงหรอ หรือว่ามันเป็น เป็นลูกศิษย์ของ Sith Lord คนไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ เอ่อ
Someone is killing Jedi.
คนด่ากันเยอะนะ เรื่องนี้นะครับ แต่ตอนผมดูเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าตอนแรกว่าจะสนุกหรือไม่สนุก
It doesn't make sense.
เพราะว่า ผมในหัวผมเต็มไปด้วย
What happened? I sensed darkness.
question mark เครื่องหมายคำถามว่ามันทำอะไรกันวะ คือ ก็ ก็คือดูเสร็จก็ต้องมาดู อ่า recap ดูเว็บนอกเว็บไทยอะไรเงี้ยครับ ว่าแบบว่าแต่ละคนเขามีความเห็นยังไง สรุปเนื้อเรื่องมาก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อมันเป็นเรื่อง
This isn't about good or bad.
ราวของ แบบหลายร้อยปีก่อนที่เราจะดู Star Wars ภาคปกติ
This is about power
นะครับ แต่ว่า
and who is allowed to use it.
เราเห็น Master Yoda แสดงว่า คือ Master Yoda เขาอาจจะอายุแบบ สาม สี่ร้อยปีอะไรเงี้ย
What is that?
แสดงว่าตอนนั้นอาจจะอายุแบบร้อยปีอะไรประมาณนั้นนะครับ จริงๆก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเผ่าพันธุ์เนี่ย อายุเท่าไหร่ที่เริ่มแบบเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นวัยกลางคนนะ เพราะว่า Baby Yoda ก็รู้สึกว่าหลายปีแล้วก็ยังเด็กอยู่นะครับ ยังเป็นแบบ เป็น baby เนี่ยยังไม่หัดพูดสักทีนะครับ ไอ้เรื่องนี้ก็น่าจะแบบเป็นหลักร้อยปีนะครับ
Last year,
แล้วเราก็จะเห็นแบบ
a Jedi was murdered.
แง่ที่เป็นเหมือนกับแง่ลบนะครับ เป็นความแบบ dark side ของพวกเจไดทั้งหลายนะครับ
The Jedi
ตัวเจไดเองเนี่ยนอกจากไปไปฆ่า แม่ของโอชากับเมย์แล้วเนี่ย
justify their galactic dominance
ตัวมาสเตอร์โซใช่ไหมครับ
in the name of peace.
ก็เหมือน อยู่ดีก็จะไปเอาลูกเขานะครับ
But that peace
เหมือนเขาก็มีเหตุผลของเขา เขาบอกว่าเนี่ยเราจะต้องช่วยเหลือลูกมา แล้วก็เดี๋ยวใช้เหตุผลว่าเนี่ยเอาลูกเป็นเหมือนสเกลเอาลูกไปแล้วก็เอาไป ฝึกนะครับ
Jedi are being hunted.
ถึง แม้ว่า โอชาจะแก่ไปแล้วอะไรเงี้ย มันมีเหมือนเขาเขียนเหตุผลซ้อนเหตุผลซ้อนเหตุผลกัน แล้วก็ตัว ละครมันเหมือนกับ
She was my student. I trained her.
มัน มันทำสิ่งที่มัน แปลกประหลาดอะ
Let me be the one to bring her in.
มันแบบมันงงๆว่า อ้าว แล้วตอนแรกไป ไปปลุกเขาทำไม แล้วไปทำร้ายเขาทำไมนะครับ ไอ้ฝั่ง แม่มดก็
I sense this is only a small part
อาจจะ อ่า โอเคที่ต้องแบบ
of a larger plan.
ว่า aggressive เพราะว่ารู้สึกว่าเจไดจะมาทำร้ายหรือเปล่าแต่เจไดมันก็เป็นคนดีไม่ใช่เหรอ
Some sort of shift to tip the scales.
อะไรเงี้ย ทำไมมันไม่คุยกันวะนะครับ แล้วหนักกว่านั้นอีก เมย์กับโอ ชา
It's time
ทะเลาะกัน
to face the past.
แบบไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ทะเลาะแล้วก็เผา เผาจะฆ่าแฝดตัวเองแบบ what the fuck ตอนผมดูผมแบบว่าอะไรนะ มึงเผา เ ผาบ้านนะ
Destiny is not decided for you by anonymous force.
แล้ว ก็ คือตอนไม่เฉลยก็คือเราคิดว่าทุกคนตายเพราะว่า เพราะว่าการ เผาครั้งนั้นน่ะทำให้ทุกคนตายนะครับ
If you want to pull the thread,
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตอนที่สู้กันใช่ไหมครับ
it'll change everything.
ตอนสู้กันแล้วมัน มันก็มีคน ตายเกิดขึ้น
Pull it.
ผมก็เลยแบบ อ่ะ ดูแล้ว โอ้โห มันแบบเรื่องแต่ละอย่างนะครับ แล้วหลังๆมาเนี่ยโอชาเองนะครับ ตอนที่มารู้ความจริงว่า อ๋อ โซเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าแม่นะครับ ก็กลายเป็นว่าเข้าสู่ด้านมืดนะ แล้วก็เหมือนฆ่าคนนู้นคนนี้นะครับ อ่า สุดท้ายก็มาฆ่าเนี่ย ไอโอชาไม่ได้ฆ่าใคร มันฆ่าแค่มาสเตอร์โซคนเดียวนะครับ มาสเตอร์โซก็เหมือนกับงงกับตัวเองว่าสรุปแล้วจะยอมรับผิดหรือไม่ยอมรับผิด สิ่งที่ทำไป เขาบอกว่าฉันมีเหตุผลนะที่ต้องฆ่า ต้องทำอย่างนี้ แต่แบบฉันก็ขอโทษนะที่ฉันทำไปอย่างนี้นะครับ ก็มีความย้อนแย้ง แต่ส่วนตัวผมชอบการแสดงของอีจุงแจนะ ผมพยายามหา อ่า บทสัมภาษณ์เงี้ยเวลาแบบ
Jedi
interview ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่า
are being murdered.
ไม่มีเลย เขาก็ยังใช้ล่าม อยู่นะ ครับ
Suspect, an old Padawan of yours.
ผมคิดว่าเขาใช้เวลาหลายเดือน ผม ผมไปดูคลิปที่
She was my student.
เหมือนกับ
I trained her.
เบื้องหลังอะไรเงี้ย เขาก็ใช้เวลา หลายเดือนในการเรียนภาษา
Let me be the one to bring her in.
อังกฤษนะครับเพื่อ แบบออกเสียงอะไรต่างๆนานา แต่ผมว่าเขายังไม่สามารถ
Now she is a student of the dark side,
เข้าใจ ภาษาอังกฤษแบบสื่อสารได้ขนาดนั้น
Acolyte.
ก็เหมือนกับ basic conversation เนี่ยน่าจะได้
I sense something dark.
แล้วก็
You carry a Jedi weapon,
ไอ้ที่การแสดงเขา ดีเพราะว่าเขามี basic การแสดง แต่เขาแค่แปลจากภาษาเกาหลีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็น่าจะเป็นการพูดบทแบบ
but you are no Jedi.
อ่า แบบต่อบทกันนะครับ แบบท่อนหนึ่งต่อท่อนหนึ่งต่อท่อนหนึ่งแบบ เงี้ย แล้วก็แปลไป
It's time to face the past.
เรื่อย ก็จะต้องรู้ความหมายไปทีละนิดทีละนิด แล้ว ก็พูดแล้วก็
I sense this is only a small part
เปล่งเสียงออกมาให้ถูกต้องนะครับ
of a larger plan.
ออก เสียงเป๊ะมากนะครับ แบบพวก
Destiny is not decided for you by an anonymous force.
pronunciation อะไรต่างๆ คือ สุดยอดมาก แล้วผมรู้สึกแบบทึ่งมาก เลยนะตอนผมดู
If you want to pull the thread
ตอน อี พีหนึ่งผมรู้สึกว่า เอ้ย
and change everything,
จะไหวเปล่าวะ คือเอาคนที่ไม่ได้พูดภาษา อังกฤษมาแต่แรกมา
pull it.
แล้วก็ทำออกมาได้ดี คือเขาก็จะมีแบบมีความ สำเนียงเป็น
The fall of the Jedi Order
เกาหลีนิดนึง นิด นิด เดียวจริงๆนะ
won't be a tragedy.
คือมันเป็น
It will be a liberation
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ
for the Force.
อันนี้คือนอกจากด่าเรื่องเนื้อเรื่องแล้ว ผมขอชมเรื่องการแสดง แล้วก็เรื่องการทำให้คนที่ไม่ได้เป็น คนใช้ภาษาอังกฤษอ่ะ เขาเรารู้ว่า interview เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ แต่ทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครที่ออกแบบมาเท่ๆอย่างเงี้ย อย่างไคเมียอย่างเงี้ย ผมว่ามันเท่นะ คือผมชอบแมนนี่มาก่อน แมนนี่ผมดูใน The Good Place มา เขาจะเป็นแบบสายฮา ปกติเรื่องอื่นเขาจะเป็นสายฮานะ แต่ว่าเรื่องนี้มาคือแบบเข้มๆเลยตัวร้ายแล้วก็แบบกล้ามมานะครับ ส่วนไอยอสเนี่ยมา service ตอนแรกอยู่ที่มาถอดเสื้อโชว์กล้ามแบบ what the fuck นะครับ ผมก็งงๆมากนะครับ แต่ว่าผมชอบน้องดัฟเน่คีนนะคือ
I see fire.
คือไอ้สองคนเนี้ยอยู่ดีก็ตายนะครับ โดนฆ่าแบบ what the fuck นะครับ อ่า ตอนเจคกี้เนี่ยโดนตอนโดนฆ่าเนี่ยโดนแทงแบบสามทีอะแบบจึกจึกจึกนะครับ ยิงเหมือนกับเอา lightsaber ยิง <laughs> ผมก็แบบว่าเฮ้ย เดี๋ยวมีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ นะครับ ส่วนไอยอสนี่หนักเลยโดนหักคอนะครับ แบบโอ้ what the fuck นะครับ ไม่คิดว่าดิสนีย์จะแบบฆ่ากันแรงขนาดนี้นะครับ อ่า คนที่เอามา <laughs> เอาคนอื่นมา เอามาฮานะครับ ก็คือตัวของคุณ Carrie Ann Moss นะครับ หรือว่าชื่ออะไรนะ Trinity ป่ะ ที่ในมาจาก The Matrix อะนะครับ ก็เป็น Master Indara นะครับ มาตอนแรกก็คือเปิดมา
This isn't about good or bad.
อี พี หนึ่งคิดว่าเก่งมากนะครับ <laughs> โดนฆ่า แล้วก็ อี พี หลังๆมาย้อนความหลังให้เรานิดหน่อยนะครับ
This is about power
ว่าเ คยไปทำอะไร
and who is allowed to use it.
สมัยโอชากับเมย์เป็นเด็กนะครับ โอชากับเมย์เนี่ยก็น่าสนใจนะ เอาจริงๆคือเหมือนกับเขาเขียนมาให้ตัวละครสองตัวเนี้ยเป็น เป็นตัวละครที่เหมือนเป็นแฝดกัน เป็นเหมือนเป็นลูกจริงๆ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการใช้เหมือนกับ witchcraft นะครับ เหมือนกับเสกขึ้นมาหรือว่าทำการทดลองมันไม่น่าจะใช่ทางวิทยาศาสตร์นะ แล้วสองคนนี้ก็เลยมี force แบบรุนแรง มาก แล้วก็เหมือนกับจะเป็นผู้นำได้
Last night,
เลยทั้งๆที่ยังเป็นเด็กอยู่ประมาณนั้นนะครับ
a Jedi was murdered.
เหมือนกับได้รับการจุติมานะครับ แต่ตอนผมดูผมก็ยังงงว่า อ้าว แล้วยังไงอ่ะ
The Jedi
แล้ว แล้วมันจะยังไงต่อ คือไอ้เผ่านี้จะยังไง เขาทำแล้วมันผิดเหรอ มันผิดกฎของกาแล็กซี่เหรอ
justify their galactic dominance.
ทำไมเจไดต้องมาฆ่า ต้องมาแบบหยุดพวกนี้ด้วยนะครับ มันดูแล้วมันเต็มไปด้วยคำถามเต็มไปหมดเลยนะครับ
But that peace
ใครที่เข้าใจเรื่องนี้แจ่มแจ้งก็ลอง
is a lie.
Comment มาอธิบายก็ได้นะครับ แต่ผมเข้าใจหลักๆก็คือว่าเนี่ย มันก็เหมือนกับทำไปเกินกว่าเหตุแหละ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย อ่า Master Vernestra ก็กลายเป็นโยนความผิดทุกอย่างให้โซนให้โซนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเจไดมันเลวร้ายจังวะ มัน มันไม่ดีเลยนะครับ แล้วตัวละครแบบโอชากับเมย์อะ มันรู้สึก ก็ไม่ได้เหยียดนะ ผมว่าจริงๆมันก็แต่มันมีความ woke อะผมรู้สึกว่าตัวละครสองตัวเนี้ย
Part of a larger plan.
มัน ไม่ใช่ the แบกของเรื่องได้ครับ อ่า
Some sort of shift.
อาจจะด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียป่ะ เรารู้สึกว่า Master Sol อ่ะ คือลียงแจโอเคไปได้กับเรื่องนะครับ เป็นแบบเจไดเอเชีย แต่แบบเมย์กับโอชามันดูพลังนักแสดงมันไม่ดึงดูดมากพอแล้ว คือเขาก็สวยนะ คือคือผมผมก็ชอบนักแสดงนะครับคนอ่าอแมนดราส
Destiny is not decided for you by an anonymous force.
เตนเบิร์กใช่ไหมแต่ คือ แต่บทในเรื่องอ่ะมันรู้สึกว่าตัวละครมัน
If you want to pull the thread
เราต้องเอาใจช่วยเหรอวะ ตอนที่มันทะเลาะกันอย่างเงี้ยตอน โอชากับเมย์ตอนมันสู้กันผมก็แบบกูต้องเชียร์ใครวะ
and change everything,
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครนะครับ
then pull it.
รู้สึกว่ามันไม่ไม่รู้สึกว่ามันมีแรงขับเคลื่อนอะไรที่ขนาดนั้นเลยนะครับ ก็ตอนเนี้ยดูจนจบแล้วซีซั่นหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาทำซีซั่นสองมาเปล่าว่าโผล่มาเห็นมาสเตอร์โยดานะ แล้วก็เนื้อเรื่องมันยังไปต่อได้ป่าวะ ถ้ามันยังไปต่อเนี่ยเขาก็ต้องไปหานักแสดงเซตใหม่หมดเลยอ่ะ เพราะว่าตายกันหมดแล้วนะครับ ก็ยังเหลือแค่ไคเมียกับไคเมียกับโอชาที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้วเมย์ก็โดนลบความจำผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันจะทำภาคต่อ แล้วมันจะไปทางไหนวะ แต่สภาพมันหนักมากนะครับ ไอ เอ็ม ดี บี ตอนนี้ สามจุดแปด นะครับ แต่ฝั่งเว็บมะเขือเน่าชอบซะงั้นนะครับ ฝั่งของนักรีวิวเนี่ยให้ไปแปดสิบ
We have a suspect, an old Padawan of yours.
เปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่คนดูเกลียดมากครับให้ไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองผมก็เลยรู้สึกว่า
She was my student.
อ่ะ อยู่ที่
I trained her.
อยู่ที่ทาง Star Wars อยู่ที่ทาง Disney แล้วว่าเอาไงนะครับ เพราะว่าแหมนักวิจารณ์ ชอบแต่ว่าคนดูไม่
Now she is a student of the dark side,
ชอบอะดิ นะครับ
an acolyte.
คุณอยู่ฝ่ายไหนคุณลอง Comment มาก็ได้นะ ครับว่า
I sense something dark.
ผมก็ขอระบายหน่อยแล้วกันคือ
You carry a Jedi weapon.
อืม คือเสียเสียเลยอะ คือ
But you are no Jedi.
เอาจริงๆตอน Mandalorian ตอน Boba Fett มาแม่งก็ดีอยู่แล้วนะพอมันยิ่งทำหลายเรื่องหลายเรื่องรู้สึกว่ามันยิ่ง
What are you?
It's time
ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ
to face the past.
Obi-Wan ผม
I sense this is only a small part
ผมก็ดูแล้วก็แบบอืมนะครับ
of a larger plan.
Acolyte นี่ ตอนแรกคิดว่าจะคิดว่าจะ
Destiny is not decided for you by an anonymous force.
มีหวัง นะครับแต่จริงๆ ถ้าผมจะให้ด้านบวกด้านเดียวเลยนะครับ ก่อนจบคลิปตรงเนี้ย
If you want to pull the thread
ต้องบอกเลยว่าผมชอบฉากสู้
and change everything,
ฉากบู๊นะ แบบ
then pull it.
lightsaber ฟันกันวุบวับวุบวับแล้วก็แบบ Force อะไรเงี้ย ผมว่ารู้สึกว่าฉากสู้ทุกครั้งที่โผล่มาในเรื่องเนี้ยเอาจริงคือฉากฉากสู้คิดว่า เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของในเรื่องเนี่ย ถึงแม้บางทีมันมีความหมายบ้างมีความหมายบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนสู้กันอะแม่งมันนะครับ แล้วก็มันเท่เท่ดีมันแบบดาบสู้กันปุ้งปังปุ้งปัง
Close your eyes.
นะครับ แล้วเวลาฆ่าแม่งฆ่าจริง อยากให้อยากดู Star Wars แบบ
Your eyes
แบบเรท R แบบฟันแล้วก็แบบตัวขาดครึ่งหรือไม่ก็แบบ
can deceive you.
ใช้ Force บีบจนเลือดทะลักอะไรเงี้ยแบบ The Boys <laughs> นะ
We must not trust them.
ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่น่าน่าน่าจะมันไปอีกแบบนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับรีวิวหนังรีวิวซีรีส์
Tell me
นะ
what comes into your mind.
ช่วงนี้ก็เริ่มดูจบหลายเรื่องครับ ก็เลยจะมาอัพได้แบบวันต่อวันบ้าง สองสาม วันบ้างนะครับ ก่อนที่หายไปเป็นวีคเพราะว่ามันดูที่ค้างอยู่หลายเรื่องไง มันก็เลยไม่ได้รีวิวอะไรสักทีหนึ่งนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ